เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านเนาะ นะ โอ้ย ก็สิมีคนแหละครับ เชิญกับว่าสิแจกซองก็สิวาง 500 ซองบ่แหละครับนะ เชิญคนแหม
หน่อยโพดมั้ง พันพุ่นล่ะ
1,000 ซองเนาะ แจกห้าล่างห้าเล่งไป ผีบ้าเลาะทางก็แจกครับผม
ผีบ้าเลาะทาง
<laughs> ย่านมันบ่หมดเด้ครับ
ย่านซองบ่หมดบ่
<laughs> 1,000 ซอง คนมานั่งโต๊ะหกคน <laughs> โว้ย แจกได้เดินไปครับพี่น้องเอฟซี <laughs> ย่านคนบ่มาหาครับผมนะ แจกผีบ้าเลาะทางก็แจกวัด แต่ว่าฮู้จักนี่เด้อ เชิญเด้องาน <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับเนาะ นะครับเนาะ ยิ่งใหญ่อลังการ บัดคนมานะครับ หกคนบัดนี้ครับ พากันตำช้างเด้ครับบัดนี้ โอ้ย ช้างกับพระเดียวกองมะลึงถึงทืดครับบัดนี้ เป็นโขงครับ <laughs> แนวกลับเด้ครับ ข้าวปุ้นครับ <laughs> ขนมจีน แนวกลับเด้นั่นน่ะ ขนมจีนค่ะ นะ เน้นย้อนมันครับ บ่ได้หย่ำค่ะ นะ กินอื่นลึกเลยครับ <laughs> มันบ่ได้หย่ำค่ะ นะ เน้นย้อนมัน
ผีบ้าเลาะทางก็แจก
ผีบ้าเลาะทางก็แจกครับ จะบ่หมดเด้ซอง <laughs> บัดเต็มเต็นท์บัดกลางเต็มโรงเรียนครับ บัดนี้คน <laughs> หกคนครับพี่น้องเอฟซี นับหัวก็ได้ <laughs> โอ้ย ครับ มันละต่างกันเด้อ ฟ้ากับขี้ดินเนาะ พี่น้องเอฟซี นะครับเนาะ ยามขี้ฝอยก็เว้าเด้อครับนะ <laughs> ก็โต๊ะจีนเนาะ ก็ต้องเลี้ยงขนมจีนตั๊ว <laughs> เนอะ นะครับ โต๊ะจีนกับโต๊ะจีนพุ้นเด้อนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ นะ <coughs> หมอลำกับพุ้นขี้คุยกับพุ้นได้ครับ พี่น้อง 50 คูณ 20 เมตรพุ้นเด้อนะ เต็มอุลูดครับ <laughs> สองฝั่งอะย้ายคนแย่งกัน แยกคนละตู้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครับ ใกล้กันบ่ได้ครับ ใกล้กันสิขบกันครับ <laughs> ใกล้กันสิขบกันครับ สิตีกันปานไก่ตีบ่แล้วครับ <laughs> นะ สิขบกันปานไก่บ่ล่ะนะ แม่นตกอยู่กับขนมจีนผิดบ่ <laughs> บ่ผิดบ่ คนละลำโพงครับ มา เดี๋ยวสิตีกัน เดี๋ยวสิฮบกันปานไก่ตีนะครับเนาะ นะ นี่แหละครับพี่น้องเอฟซีนะ แหล่งที่สองนะบัดนี้ <coughs> แห่งแรกนะปักไปแล้วบัดนี้ แหล่งที่สองนี่ตามมาติดๆ บัดนี้ โอ้ คือสิเปิดสองบริษัทสองสาขาครับ สาขาสองเด้อครับ อันนี้เด้อ นะ สาขาสองสิติดทางดำค่ะ นะ สาขาแรกอยู่พุ้นครับ เนื้อที่มันเยอะนะ สิเป็นโกดังครับตัวนั้นนะ ตัวนี้สิเป็นขายหน้าร้านครับ พี่น้องเอฟซีนะ สิขายของออนไลน์ค่ะนะ <laughs> อันนี้เพิ่นเอาไว้ขายของออนไลน์ครับพี่น้องเอฟซีนะ นะ บริษัทต้นทางในนะเฮ็ดเป็นโกดัง ตอนนี้แห่งอันสาขา 2 นะครับเนาะ สาขา 2 นะคะ ติดถนนใหญ่นะครับ ถนนดำนะคะ <laughs> อันนี้สาขา 2 ครับ สิมาเปิดใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ค่ะ นะครับ ตอนนี้นะครับ <laughs> นะครับ ก็รอดู รอดู นี่ป้ายสีเขียวคือเก่าล่ะ <coughs> แต่เขาก็พิสูจน์ได้ชัดเจนแล้วนะว่ามันเป็นยังไงนะครับเนาะ มันขึ้นอยู่กับจังหวัดของนครพนมหรือเปล่านะครับนะ
มันน่าจะเป็น
น่าจะเป็นนครพนม
เขตรับผิดชอบของป่าสงวนนครพนม
ครับผมนะ
ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นนะครับนะ คนคือสิอันเข้าหลายเนาะ หน้าถนน โว้ย เข้าหลายแล้วครับนะ มันติดถนนดำเด้ คนกายไปกายมาก็เห็นบ่ ขี่รถขี่เรือไปก็เห็นบัดนี้ โอ้ย สีเขียวซะแน่บัดนี้ ฮะ มีหกสาขา <laughs> หลวงมี โอ้ มาสร้างว่าเด้อบัดนี้ โอ้ ติดถนนดำเนาะ ไผเหลียวเขาก็งวากแม่นบ่เนาะ โอ้ย ไปเนาะบัดนี้
ไม่หลวงวีมา
คือใหญ่แท้เนาะ <laughs> พี่เอ จะมีข่าวอะไรสาขา 3 ไหม ช่างตั้ม <laughs> เนอะพี่เอ มันจะมีข่าวสาขา 3 บ่ สาขา 2 นี่ สาขา 3 ก็สิตามมาติดๆ
เห็นมีเขาบอกว่าคันยังบ่เซาปากเก่งอะ
ถ้าบ่เซาน่ะสิมีสาขา 3 เด้อค่ะเด้อ บัดนี้
สาขา 3 สาขา 4 สิมาเด้อ
สาขา 3 สาขา 4 สิมาเด้อค่ะเด้อ บัดนี้นะ นะครับ เพราะอะไรครับ ทำคลิปไลฟ์สดไง อวดร่ำอวดรวยไง ถ้าไม่หยุดปากดีนั่นน่ะ นะครับ มันจะมีสาขา 3 สาขา 4 ตามมาได้บัดนี้ เฮ็ดบริษัทตั้งบริษัทแล้วเข้าบ่ได้เด้อบัดนี้ หญ้าสิหุ้มเด้อค่ะเด้อบัดนี้ <laughs> หญ้าสิหุ้มเด้อบัดนี้เด้อ นะ สาขา 2
กระสุนบ่แห้งเลย
รวยและทีนี้ ฮ่าฮ่า รวยอะไรไม่รู้ <laughs> นะคะ ที่ตรงด้านในนะคะ เราจะสร้างเป็นโกดังใหญ่นะคะ อันนั้นบริษัทของเรานะคะ ตรงด้านหน้าติดถนนนะคะ ใครไปใครมาก็จะเห็นนะคะ
เราจะถมที่
<laughs> เราจะถมที่นะคะ ตรงนี้นะคะ นะ บริษัทของตรงนี้นะคะ
เราจะเทพื้นให้
เราจะเทพื้นถมที่เทพื้นนะคะ งบประมาณก็จะ 4-5 แสนนั่นแหละนะคะนะ
เฉพาะถมที่มา
เสี่ยว
นายหน้าถมที่ พอดีใจวันนี้
เสี่ยวกูก็มันมาหากูแล้วนะ พันเที่ยว
หิ้วเบียร์มาพร้อม
พี่คอมีนะครับ สวัสดีครับเนาะ โอ้ ขอต้อนรับ
โอ้ ขอบคุณ
สู่แฟนพันธุ์แท้นะครับ
พี่คอมีเดอะแมวนะคะ
เออ
สมัคร member พร้อม วันนี้ได้รับของแล้วนะคะ ได้รับวีลแชร์แล้วนะคะ
ได้รับแล้วนะ
เดี๋ยวทำคลิปอยู่ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ พี่แมว
นะครับนะ
พ่อดีใจมาก ถูกใจมากค่ะ
ดีใจเพราะว่ามันที่โรงพยาบาลมันไม่พอเนาะ
มันไม่พอ
มันไม่พอ เวลาเราไปไม่ทัน
ไม่ใช่ ปุ๊บมันไม่มี เราไม่ได้ใช้แค่ในโรงพยาบาล เวลาพาไป
พาไปนั่นไปนี่
เดินตลาดหรือไปเดินห้างหรือไปอะไรแบบไปไหนมาไหนก็
แกก็เดินไม่ค่อยแข็งแรงนั่นแหละเนาะ
ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ
เหนื่อย เหนื่อยเร็วนะ นะครับนะ
ขอบคุณในการสมัครเป็น member ด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณพี่แมวนะคะ คอมเดอะแมวนะคะ
ขอให้คุณพ่อหายป่วยเร็วๆ ขอบพระคุณมากนะครับเนาะพี่นะ
ค่ะ พี่เอก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ครับ แต่ว่าด้วยความที่อายุเยอะแล้วก็ร่างกายก็เขาเรียกไม่ค่อยแข็งแรง
ก็ตามสภาพมันแหละ ตามสภาพมันแหละเนาะ
ร่างกายแบบอ่อน กล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วย ก็ต้องดูแลใกล้ชิดอะ
ก็ต้องดูแลกันต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็เจ้าคุณนอนเฝ้าอยู่นะครับนะ
ค่ะ ก็คือก่อนพอลลี่จะออกมาที่นี่ก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมไว้ให้หมด
เตรียมกับคงกับข้าวเช้าเที่ยงเย็นนั่นแหละ
ทานข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วก็เตรียมที่นอนเตรียม
ครับผม
เขาเรียกว่ากระโถนอะไรพวกนั้นไว้ให้เรียบร้อย
เพื่อจะเข้านอนเนาะ ออกมาก็ให้เยี่ยวในกระทง
ใส่ถุงเท้าถุงมือใส่หมวกให้ก่อน เพราะว่าอากาศหนาวแล้วนะคะ ต้องแต่งตัวให้แบบ
ครับ อากาศมันหนาวมาก
อากาศหนาวมากค่ะ 12 13
ที่กกกล้วยนะ ตอนเช้าก็หมอกลงนะครับ พี่น้อง FC นะ นะครับเนาะ พอดีเอาชาวบ้านเป็นตัวประกัน แม่ยึดมาหลายสาขา <laughs> นะครับ พี่น้อง FC นะ
ไม่ยอมคนเดียว กูไม่ยอมโดนคนเดียวจ้า
<laughs>